กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จุก็ได้มีโอกาสมารีวิว full ทีมชาติอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็น full ทีมอีกหนึ่งทีมที่แนะนำมูลค่า 1,580 ล้านล้านนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ประกอบไปด้วยคู่หน้านะครับเวนรูนี่ GRU บวก8กับแฮร์รี่เคน 25 TY บวก8นั่นเองคุณผู้ชมจ๋าโอ้โห พอมาดูราคาแล้วหัวจะปวดนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีไว้ก็อาจจะดี เดี๋ยวเราต้องมาดูกันหน่อยว่ามันจะคุ้มราคาหรือเปล่านะครับ มาดูในส่วนของริมเส้นริมใจของเรานะครับ ได้แก่ฟิลโฟเดน 25 TY กับบูกาโยซาก้า 25 TY บวก8ทั้งคู่นั่นเองนะครับ ก็วิ่งส้มนะครับ เรียกว่าวิ่งส้ม นะครับ ราคาก็ 2 ตัวก็ประมาณ 160 ล้านล้านนะครับ มันจะคุ้มราคาไหม เดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันหน่อยละกันนะฮะ และคู่กลางรับนะครับ ได้แก่สตีเฟนเจอราร์ดนะครับ 25 Icon Match กับ จูดเบลลิงแฮม 24 ยูโรบวก 8 ทั้งคู่ นะครับ โอ้โห ดูดิ เจอราร์ดยิงทอง นะครับ เจอราร์ดยิงทองมือโกจะแตกหรือเปล่า นะครับ ราคา โอ้โห 2 ตัวนี่ก็ นะฮะ160 ล้านล้านนะครับ เดี๋ยวก็ได้รู้กันแน่ว่ามันสมราคาหรือเปล่านะฮะ และในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับ ก็เป็นใครเนี่ย เป็นลุคชอ 22 TY บวก 9 กับคายวอลเกอร์ 24 EP บวก 8 นะครับ ก็วิ่งทองวิ่งทองไม่ถึงกับวิ่งส้ม นะครับ น่าจะหวดเองนะครับ ตัวนี้ลุคชอตัวนี้นะฮะลุคชอรรักนะครับ แล้วก็วอลเกอร์นะครับไอ้สองตัวนี้ก็ยังอยู่ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ในส่วนของคู่เซนเตอร์ครับ อาจจะแหวกแนวนิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะใช้เฟอร์ดินานด์นะครับ แต่ว่าผมใช้ดีแคนไลท์ 25 TY และ โซแคมเบล 25 Icon Match มาเล่นยืนเซนเตอร์ นะครับ มาดูว่ามันจะโบ๊ะบะหรือเปล่าโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าแข็งแกร่งทอง นะครับ ดูดิแคมเบลเนี่ยแข็งแกร่งทองนะครับ เปรียบเสมือนได้ชนกับกำแพงเมืองจีน นะครับ ในราคา 2 ตัวก็เกือบ100 ล้านล้าน 100 กว่าล้านล้านนะครับ และทีเด็ดของเราครับ คือผู้รักษาประตูครับดีนเฮนเดอร์สันปีไลฟ์บวก 10 นะครับ ตัวนี้ก็หวดเองกับมือนะครับ เจ้าของนะหมายถึงเจ้าของ นะครับ ก็ใครสนใจก็สนใจไปสินะครับเขาไม่ได้ขายเขาใช้งานนะครับ มาดูในส่วนของ team color หน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าเราทำ full ทีมชาติอังกฤษเราก็จะได้ OVR บวก 3 ส่งไกลบวก 2 และจบสกอร์บวก 1 นั่นเองนะครับ และถ้าใครจัดทีมตามเซตนี้เลยนะครับ ก็จะได้ 1 ฟีเจอร์ได้แก่ full อังกฤษ 21 บวกความเร็ว 3 จบสกอร์ 3 ความอึด 2 และสมดุลบวก 2 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจูจะพาไปชมความโหดเหี้ยมของฟูอังกฤษ สกิดตะลิง สกิ่งตะลิดกันเลยดีกว่าครับ คาฮาโนกลู 25 TY อะไรอย่างเงี้ย มาครับ แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนมาที่เจอราร์ด ลูนี่ครับ บุกโยซาก้า ซาก้ามาที่ลูนี่ ลูนี่หักข้อโอ้โห นี่คือพลังของลูนี่ GRU ครับคุณผู้ชม สวยครับเอามาดักได้ กระเด็นหน่อย กระเด็นหน่อยให้มาลูนี่ความเร็วมีอยู่แล้ว ลูนี่ความเร็วมีอยู่แล้วและเอียงเล็กน้อยแปรด้วยเท้าขวาที่เป็นเล็บขบเข้าไป สวยครับ ตัดบอลมาลูกนี้เอาแล้วครับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนเห็นแล้วว่าลูนี่วิ่งลองวัดดูครับมั่นใจในตัวเพื่อนร่วมทีมครับเจอหลาดให้มาที่ลูนี่ลูนี่ดึงก่อนลูนี่ดึงก่อนดึงเล็กน้อย ดึงเล็กน้อยลูนี่ลูนี่ ลูนี่ลองปั่นด้วยซ้ายนี่คือรูนี่ GRU พร้อมจะจุกรูตลอดเวลา เซ็นเซอร์ให้พี่นิดนึงครับบูไอไว้ดากอน ซาก้า ซาก้ามาที่ลูนี่ แฮร์รี่เคนครับจูดเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมแจมเบลลิงฮูดเอ้ยแจมเบลลิงฮูดแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนหลอกล่อดูความผิวของแฮร์รี่เคนดิ นี่คือความ ผิวของแฮร์รี่เคน สวยครับแคมเบลดักไว้ได้ ซาก้าให้มาที่แฮร์รี่เคน วอลเกอร์เติมขึ้นมาลูกนี้ตายต่อตายจ่ายต่อจ่ายต่อมาที่ลูนี่ GRU กระซัดด้วยซัดด้วยซ้าย ลูกนี้มาที่เจอราดเจอราดเจอราดเปิดเข้ามาบุกจะ ยังได้อยู่ มาที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนปั่นด้วยซ้าย แม่ยายรักมากอาฮิ อาฮิ สวยครับ เจอราดมา ดูนี่หมุนโอ้โหหมุน360องศาให้มาที่เวลูนี่อีกทีแล้วปั่นลูกนี้ จะไปเหลืออะไร วอลเกอร์ครับมาที่จูดเบลลิงแฮม ให้มาโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยลูกนี้ข้าพเจ้ามีนามว่าโฟเดนวิ่งมาซัดด้วยซ้ายบอลกระเด็นเข้าไป ข้าพเจ้ามีนามว่าไข ข้าพเจ้ามีนามว่าไข มาครับลูนี่ ให้มาแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนให้มาต่อที่เจอราร์ดเจอราร์ด กดด้วยขวาคมๆครับคุณผู้ชมอาฮิอาฮิ เฮ้ย ลูนี่ ให้มาโฟเดียน โอ้โห โฟเดียนคมจริงครับคุณผู้ชม นี่แน่บูกาโยซาเกีย บูกาโยซาเกีย มาที่บูกาโยซาเกีย บูกาโยซาเกีย บูกาโยซาเกียคุณผู้ชมเอ้ยนี่คือบูกาโยซาเกีย สวยครับดีแคนไลท์ดักไว้ได้ลูกนี้เคนมา ให้ออกมาที่จูดเบลลิงแฮมครับ เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมมาที่ลูนี่ลูนี่ยาวๆมาที่แฮร์รี่เคนเอ้ยโดดข้ามทำไมอ่ะ ตกใจหมดแล้วให้มาที่จูดลูกนี้ลองปั่นลูกนี้ดูครับนี่คือจูดเบลลิงแฮมที่จะมาสกบแกรมใน ranking ลูกนี้ฟิลโฟเดียนเปิดมาให้แฮร์รี่เคียนหม่งเข้าไป และลูกนี้เป็นลูกสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้านส่งเข้าประกวดอีกครั้งครับใช้ขมับซ้ายข้างที่ไม่ถนัดหม่งเข้าไป มัน nerf control sprint มาเปล่าวะ มาครับ แฮร์รี่เคนหลูนี่ first touch ไปแล้วลูกนี้หลูนี่หลอกล่อแล้วหักด้วยขวาโอ้โห บอลเสียบเสา แล้ว ก็กระเด้าเข้าไป นี่ไงวอลเกอร์ บอกว่าผมชอบอยู่แล้วเรื่องการเข้าปะทะ จูดเบลลิงแฮมมาที่ และแฮนด์โอ้โห ดึงกลับ แล้วกดด้วยซ้ายนี่ไงล่ะไอ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟูอังกฤษจิตชื่นบานของเราครับคุณผู้ชมครับมูลค่าทีม 1,587 ล้านล้านนั่นเองครับคุณผู้ชมจ๋า มาว่ากันด้วยรูนี่กับแฮร์รี่เคนถ้าใครดูไฮไลท์จนจบจะรู้ว่ารูนี่ตัวนี้มันแบกมาก นะครับแบกจริงนะครับพลังจบสกอร์150ยิงไกลโอ้โหพลังคือมันแบบว่าเป็นเรียกว่ากองหน้าที่ไม่ต้องเข้ากรอบเขตโทษอ่ะนะครับนอกกรอบซัดได้หมด นะครับแถมมีพลังแฝงยิงไกลพลังปอดอีกโอ้ยิงโปงยิงปั่นอีกอายขนลุกขนลุกนะครับคุ้มราคาแน่นอนรูนี่ตัวนี้ถ้าใครมีนะส่วนแฮร์รี่เคนเนี่ยก็เป็นตัวที่คอยพักบอลเล่นลูกกลางอากาศยิงไกลยิงปั่นได้เช่นกันเท่ากับว่ากองหน้าของฟูอังกฤษเซตนี้แทบจะไม่ต้องเข้ากรอบเขตโทษเลยมันได้นอกกรอบมันหายหมดนะครับหมายถึงว่ายิงออกไปนู่นไป แล้วเล่นนะครับแน่นอนนะครับไว้ใจได้นะครับ2ตัวนี้ถ้าใครมีคุ้มราคาแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของฟิลโฟเดียนนะครับฟิลโฟเดียนกับบูกาโยซาเกีย นะฮะก็วิ่งส้มนะครับวิ่งส้มนะครับไอ้นี่วิ่งทองนะครับ2ตัวนี้เป็นตัวที่ผิวไหวดั่งสายน้ำการพลิกตัวด้วยความรวดเร็ว นะครับหลบแบบดิจิตอลนะครับเล่นตัดปั่นได้เล่นวิ่งเปิดบอลได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว2ตัวนี้นั้นถ้าใครมีอยู่ในทีมผมถือว่า very good เลยนะครับเล่นตัดปั่นเล่นอะไรอย่างนี้คุ้มค่าคุ้มราคาลูกดื้อลูกชนลูกเบียดความคล่องความผิวมีให้เห็นหมดนะครับมาดูในส่วนของคู่กลางรับหน่อยครับสำหรับสตีเฟนเจอราร์ด25 icon match กับ จูดเบลลิงแฮม24 ยูโรบวก8ทั้งคู่นะครับจูด2เท้าเล่นเกมรับดี ยิงไกลได้ความคล่องความผิวมีนะครับใช้ได้อยู่นะครับส่วนสตีเฟนเจอราร์ดก็เล่นเกมรับค่อนข้างดีอยู่นะปีนี้ ใช้ได้อยู่นะครับเกมรับค่อนข้างดีที่สำคัญคือเรื่องของการยิงไกล เดือดมากผมบอกเลยเดือดจริงสตีเฟนเจอราร์ดตัวนี้ไม่ว่าจะ power shot ยิงธรรมดายิงหักข้อยิงหักน่องยิงปงยิงปั่นมีให้เห็นนะครับเป็นกองกลางสายยิงเราก็รู้กันอยู่นะครับเล่นคู่กับจูดก็เหมาะเลยนะครับส่งบอลไปที่ใครก็ได้หมดทุกระยะนะครับสำหรับ2ตัวนี้ก็มองว่าคุ้มราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของแบ็กซ้ายกับแบ็กขวานะครับลุคชอรอรักกับคายวอลเกอร์นะครับก็เป็นตัวที่มีความเร็วทั้งคู่ speed จัดจ้านทั้งคู่เป็นแบ็กเกมบุกก็ได้เกมรับก็ดีนะครับสำหรับ2ตัวนี้เล่นได้หมดนะครับวิ่งขึ้นไปเปิดบอลนะครับจะวิ่งขึ้นไปเปิดบอลก็ได้จะเล่นเกมรับก็ได้นะครับผมมองว่า2ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนบางคนก็อาจจะขยับคายวอลเกอร์ไปเล่นเซนเตอร์ก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้เข้าปะทะดีอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับวอลเกอร์ตัวนี้นะและคู่เซนเตอร์ของเราครับดีแคนไลท์25 TY กับโซแคมเบล25 icon match คุณผู้ชมจ๋า ดีแคนไลท์นี่เกินคาดเข้าปะทะแน่น ลูกกลางอากาศดีความคล่องการพลิกตัวนะครับเวลาโดนแทงตัดหลังมัน very good นะครับมันช่างพอเหมาะพอเจาะเบียดชนแน่นๆอ่านเกมดีๆเล่นคู่กับโซแคมเบลที่เปรียบเสมือนกำแพงเมืองจีน นะครับใครที่มาชนต้องปลิวกระเด็นออกนอกสนามไปนะครับสำหรับ2ตัวนี้มีไว้อุ่นใจค่ะแน่นอนครับและผู้รักษาประตูครับดีนเฮนเดอร์สันนะครับมีช็อตเซฟสวยๆให้เห็นช็อตเซฟปฏิหารก็มีแต่ผมอาจจะไม่ได้ตัดลงแต่ผมก็นำมาบอกแล้วนะครับตัวนี้ถ้าใครอยากได้บวก10ตัวนี้ ไปตีเอาเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายทศจุทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับมือนี้ ขอโตล่าไปก่อน สวัสดีครับ